สวัสดีจ้า มาจ้า พากินผลไม้ มื้อนี้พี่เอได้ผลไม้ป่า ผลไม้ป่า ผลไม้ป่าได้นี่ บ้านพี่เอเอิ้นบักผีพวน <laughs> บ้านพี่เอเอิ้นบักผีพวน มันสิเกิดอยู่ในป่า อยู่ในป่าดงดิบ ป่าอเมซอน บ่แซ่บ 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 บ่แซ่บเลย ไม่อร่อย ขม ขม บ่แซ่บ ไม่อร่อยเลย อย่าไปหาซื้อมากินเด้อ บ่แซ่บ เขาเอิ้นบักผีพวน มันชอบเกิดในป่าดงดิบ อันนี้เขาเอิ้นบักเล็บแมว <laughs> เขาเอิ้นบักเล็บแมว เป็นพี่น้องกันกับบักผีพวน เกิดในป่าดงดิบคือกัน บ่แซ่บ สมกับเป็นพี่น้องกันอยู่ดอก บ่แซ่บ อ้ายผีพวน น้องเล็บแมว บ่แซ่บ บ่แซ่บ ไม่อร่อย รสชาติเป็นฝาดๆ <laughs> เป็นฝาดๆ โอ้ย น้ำลายไหล <laughs> ฝาดขม บ่แซ่บ สมกับเป็นผลไม้ป่าอีหลี เอา มันคือบ่แซ่บเนาะ หมู่เจ้าอย่าไปหาซื้อมากินเด้อ บ่แซ่บเลย แซ่บ ขม ขม อุ้ย น้ำลายไหล ขม ฝาด แค่นี้ละจ้า ไปเด้อ หยอกหยอก มาหยอกจ้า เนาะ ไปแล้วจ้า